ไออุ่นทำลาย
ไออุ่นทำอะไรน่ะ มันปีนขึ้นมา
ปีนขึ้นไปหาม่าเนี่ย
เออ มันปีนมันจะน่ะมันงับมันหยอกกันแต่มันเจ็บ เจ็บ
เออ
เจ็บ
เออเออ
เจ็บ
อย่างกับลูกสิงโตนี่คือมันตัวใหญ่แท้
เออ
ตัวมันใหญ่อ่ะเนี่ยหมายังไม่สามเดือนจะกินนมม่าเนี่ย
เออ มันจะงับไปทั่วเลยนั่นน่ะ อืม
ดูสิ อ่าฮะ เบิร์ดโหลกเลยเบิร์ดโหลกเลย นู่นน่ะนู่นน่ะม่าจะเป็นแผล ดูสิชุดม่าเละตุ้มเป๊ะ อ้าวกัดนู่นกัดนี่อ่ะ ทำท่าทำทาง ยิ่งกว่าได้ลูกน้อยใหม่ตัวนี้
วะมัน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 เห็นมันตะกุยเลย
ดูนะ ดูนะ <laughs>
เอาไม้
ขึ้น
โยมตีมันไม่เจ็บเว้ยมันหักมัน
ขึ้นนอน ขึ้นนอนเลย ดูที่นะ
อืม
ตัวก็ไม่ใช่เบาๆนั่นน่ะหลายโลแล้ว
แบบนักเลย
เออ
ไอ้อิ๋วว่าจะเอา มันยาให้มันกินยัง
อากงให้กินแล้ว ถ่ายพยาธิกับหมัดเห็บ แต่มันก็ยังคันอยู่นะเดี๋ยวจิ๋วจะให้
มันก็ยังว่าเลยเนาะ
จิ๋วจะให้ยาพ่นมา <laughs> อีก
หาเราใช่ไหม
เดี๋ยวให้ ขนาดมันไม่ได้ไปมั่วซั่วอะไรเลยนะนี่เอามาตั้งแต่เด็กน้อยเลย
อืม ก็มาติดทางนู้นมาไง
มันติดอันนู้นมาแต่ว่ามาอยู่นี่มันไม่ได้โดนอะไร
มันเจ็บ
จูบหมากมาซะนั่น
มันจะเลียปากแก
อีนี่ อ่า อ่า
มันแห่มันไม่ฟังหรอก
นี่นี่รู้ไหมอะไรรู้ไหมอะไรนี่
มันไม่ฟังหรอกไม่เห็นถ้าเห็นมันนอนเงียบ
รู้ไหม
เจ็บมัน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 ้เจ็บนะ
เป้ ง เป ง นี่นี่
นะมันมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
นี่ นี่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 
มันเจ็บมันเจ็บ
มันกล้าเล่นกับม่าคนเดียวนะ
อืม
เล่นกับกงไม่ได้แล้ว
เออ
กงจัดการดิ
มันหลอกแต่ว่าฟันคม
ตัวมันใหญ่ มันเล่นเบาอะแต่มันหนักเบาของมันอะ
หนัก ปากมันมัน
เบาของมันอะเจ็บเลยใครเล่นกันก็ต้องได้รอยได้แผลหมดแหละ
ปากมัน เจ็บ รอยเล็บมันขูดนะเห็นไหมเนี่ย
อืม